สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับเป็นรุ่นพิเศษตัวท็อปอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับประวัติเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น Toyota Altis 1.8 S Esport Option นะครับปี 2017 ทางเพชรยนต์เนี่ยเปิดขายอยู่ที่ราคาเพียง 519,000 บาทเท่านั้นนะครับรถสีขาวมุกนะครับประวัติรถบ้านนะครับคันนี้สวยสีเดิมแท้ นะครับจากศูนย์เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยประวัติศูนย์ตรวจสอบได้รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะฮะตัวรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change ปี 2017 นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบ 2 เส้น มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะฮะทะเบียน 6กไก่ททง 570 กรุงเทพมหานครนะครับชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในเป็นโทนสีรมดำนะครับภายในจะเป็นโทนสีรมดำนะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นตัว S Sport นะครับก็จะได้ในส่วนของชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็ล้อแม็ก two-tone ขอบ 17 นั่นเองนะครับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับรถประวัติรถบ้านนะครับคันนี้ได้ในส่วนของคิ้วกันสาดทั้ง 4 มุมประตูเป็นที่เรียบร้อยนะครับกระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้านะครับไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน นะฮะ ล้อและยางคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยได้ล้อแม็กปัดเงาขอบ 17 เดิมโรงงานนะครับเป็นล้อแม็ก 5 รูส่วนยางเนี่ยได้เป็นยาง Nexen ปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 10 นะฮะรหัสยาง 215/45 ZR17 นะครับก็จะเป็นยาง ทรงสปอร์ตนะครับแก้มเตี้ยหน้ากว้างนั่นเองนะครับดอกยางพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับส่วนโครงสร้างซุ้มล้อเดิมนะครับรอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวนะครับเบ้าโช้คตัวน็อตโครงสร้างเดิมเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างตัวรถเนี่ยไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกระจกมองข้างเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับสีขาวมุกเดิมๆโรงงานนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดชุดแต่งเต็มคันนะครับสเกิร์ตแท้จากศูนย์รอบคันเลยนะครับ ส่วนมือเปิดเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมกุญแจเป็นตัว smart keyless เป็นปุ่ม push start นะครับโครงสร้างเสา ABC เดิมแท้ทั้งหมดรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 089-480-7362 นะครับสำหรับรุ่น 1.8 ES Sport Option คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษจริงๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับฝากระโปรงท้ายเดิม คิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมจากโรงงานแบบ LED ไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับโลโก้บอกรุ่นต่างๆอยู่ครบนะครับมีในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับที่ติดมากับตัวรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของชุดแต่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีไฟทับทิมนะครับให้ทั้งสองฝั่งแล้วก็ตัวชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยจะเป็นในส่วนของลาย Kevlar หรือลายคาร์บอนนั่นเองนะครับ มีในส่วนของสปอยเลอร์นะครับตูดเป็ดด้านหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ครบถ้วนนะครับไล่ฝ้าด้านหลังครบนะครับฝากระโปรงท้ายก็เปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกัน สำหรับภายในนะฮะภายในห้องเก็บของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เดิมๆนะครับเดิมๆภายในกว้างนะครับแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้รองรับน้ำมัน E85 นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับรอยเชื่อมรอยซีลเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้นะครับสวยมากนะครับโครงสร้างเดิมน็อตฝากระโปรงท้ายเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับแผงฉนวนกันความร้อนต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับโครงสร้างตัวน็อตเดิมแท้จากศูนย์นะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับรถเดิมๆนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับตัวยางอะไหล่ของตัว S Sport เนี่ยก็จะได้เป็นล้อแม็กปัดเงาขอบ 17 เช่นเดียวกันนะครับดอกยางยังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างรอยซีลทางมะพร้าวจุดเม็ดอาร์ตนะครับโครงสร้างเดิมนะฮะรถสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจสอบถามเข้ามาด่วนเลยนะฮะ 089-480-7362 เบอร์โทรของผมเนี่ยสามารถแอดไลน์ได้นะครับสามารถแอดไลน์ได้หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้นะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะฮะเปิดทุกวันทำการนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลยนะฮะก็ใครสะดวกเข้ามาดูรถนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับติดต่อเซลล์ไอเช่นเดิม นะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ สำหรับภายในคันนี้เนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับทรงสปอร์ตดูสวยงามนะครับแผงประตูเดิมโทนสีดำที่พักแขนเป็นหนังนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้มีระบบ central lock มือเปิดโครเมียมครบถ้วนนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Push Start หรือปุ่ม Engine Start นั่นเองนะครับส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction พวงมาลัยหนังเดิมโรงงานสภาพสมบูรณ์มีแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ใบรอบตัวรถนะครับคันนี้ก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ปกติเลยนะครับมีในส่วนของระบบ Paddle Shift นะครับหรือเกียร์นะฮะก็ครบถ้วนเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะยังไม่มีในส่วนของ Cruise Control นะฮะ ส่วนไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 3,477 โลนะครับไมล์แท้ตรวจสอบได้นะฮะประวัติศูนย์แน่นอนนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโทนสีดำหน้าจอ Android Touch Screen นะครับมีระบบ เครื่องเล่นนะครับ FM AM นะครับต่างๆนะครับครบถ้วนเลยนะครับ ในส่วนของแอร์ก็ได้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะฮะด้านล่างก็จะมีช่องชาร์จไฟให้ 1 ช่องนะครับช่องเสียบสาย AUX USB ระบบกันลื่นไถลนะครับเกียร์ออโต้นะฮะ CVT 7 Speed นะครับแล้วก็ในส่วนของโหมดสปอร์ตนะครับอันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้โรงงานสีดำนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวทรงสปอร์ตเบาะสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยขาดไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักนะครับเบาะฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะแบบปรับพับไฟฟ้า8ทิศทางเลยนะครับแล้วก็เบาะคนข้างนั่งข้างๆเนี่ยก็สภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยยับได้เป็นเบาะปรับมือทั่วไปธรรมดานะครับแล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังกัน ในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะหนังเดิมโรงงานเช่นเดียวกันสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยยับไม่มีรอยฉีกขาดสภาพสวยสะอาดสะอ้านนะครับมีช่องชาร์จไฟให้2ช่องด้านหลังนะครับช่องเก็บของนะครับ1ช่องนะครับหลังคาเดิมๆนะครับไม่มีรอยเปื้อนไม่มีรอยเสื่อมสภาพไม่มีร่องรอยของการเจิมนะฮะแล้วก็ในส่วนของที่บังแดดเนี่ยถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับแล้วก็ไฟส่องแผนที่คู่หน้าให้ครบถ้วนเลยนะครับส่วนโครงสร้างบอดี้กระดูกงูต่างๆนะครับเม็ดกลมสวยนะครับรถเดิมๆนะครับกระดูกงูเดิมไม่มีพลิกคว่ำตะแคงซ้ายตะแคงขวามาอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Altis นะฮะ 1.8 SE Sport Option นะฮะใครที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ 089-480-7362 นะครับผมไอเพชรยนต์นะคันนี้นะครับสวยๆเลยรถปี 2017 นะครับราคาไม่แรงด้วยอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi 4 สูบเดิมโรงงาน 1,800 ซีซีนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตได้เลยว่าเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสั่นผิดปกติแน่นอนนะครับเสียงเครื่องยนต์ทำงานดีนิ่งปกตินะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดู นิ่งและเงียบนะครับตามสไตล์เครื่องยนต์เบนซินเลยนะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีเดิมโรงงานเห็นชัดเจนนะครับห้องเครื่องแห้งนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับเครื่องยนต์เดิมไม่มีรอยผ่าไม่มีรอยถอดนะครับเครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์แบตเตอรี่พร้อมใช้งานสตาร์ททีเดียวติดแอร์เย็นนะครับโครงสร้างเบ้าโช้คตัวน็อตเดิมจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับคานด้านในน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดจุดเม็ดอาร์ตสวยฝากระโปรงเดิมแท้จากศูนย์นะครับสำหรับคันนี้แก้มซ้ายขวาโครงสร้างเดิมนะฮะเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างบอดี้เครื่องยนต์นะครับรถคันนี้ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับหม้อน้ำไม่มีรอยน้ำดันระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ 089-480-7362 ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกรุงเทพ มินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Altis 1.8 SE Sport Option นะฮะ ปี 2017 ราคา 519,000 บาท สีขาวมุกสวยๆ ประวัติรถบ้านไมล์น้อยด้วย 93,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ